เมื่อพูดถึงตลาดยาดมไทยที่ทุกคนแทบจะรู้จักและเห็นตามร้านสะดวกซื้อ ก็คงหนีไม่พ้นกับยาดมโป๊ยเซียน ที่ครองตลาดยาวนานกว่าหลายสิบปี แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นอย่างเจนนี่blackpink เขาได้โพสต์รูปยาดมบนกระเป๋าของเธอจนกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ จึงทำให้ใครหลายๆคนอยากที่จะรู้จักกับยาดมโป๊ยเซียนมากยิ่งขึ้น จุดเริ่มต้นของยาดมโป๊ยเซียนก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองสี่เจ็ดเก้า ที่เยาวราชกรุงเทพมหานคร เมื่อตระกูลลาภบุญทรัพย์ได้เปิดร้านขายสมุนไพรจีนที่จำหน่ายยาแผนโบราณ อย่างกอเกี๊ยะหรือยาดองต่างๆ ภายใต้ภูมิปัญญาแนวคิดของสมุนไพรไทยจีน แต่ด้วยที่ว่าในยุคนั้นยาดมโป๊ยเซียนยังไม่ได้เป็นที่นิยมนัก แต่ที่ว่าร้านของเขามีความแข็งแรงจึงทำให้มีรุ่นหลานได้ต่อยอดพัฒนาสูตรยาดมขึ้นมา ต่อมาในปี สองห้าสามสอง บริษัทโกลด์มิ้นท์โปรดักต์จำกัด ได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการ โดยมีผู้ก่อตั้งจากตระกูลลาภบุญทรัพย์ถึง หก คน ได้ร่วมกันพัฒนาสูตรยาดมขึ้นมาจนกลายเป็นพีเป็กหลอดแดงหัวแหลมที่เป็นต้นแบบยุคใหม่ในสมัยนั้น และได้ความนิยมเป็นอย่างมากจากกลิ่นที่แตกต่าง และช่วยรู้สึกสดชื่น ลดอาการวิงเวียนศีรษะได้ ไม่นานหลังจากนั้นยาดมโป๊ยเซียนได้พัฒนาสูตรยาดมให้ใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยออกแบบผลิตภัณฑ์ ทู in วัน ที่ใช้ได้ทั้งดมและทาได้ในหลอดเดียวกัน คงเป็นคำโปรยที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี
เซียน ใช้ดม ใช้ทาในหลอดเดียวกัน
และนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของยาดมโป๊ยเซียน กลายเป็นผู้นำทางการตลาดอย่างแท้จริง ด้วยจุดแข็งทางด้านคุณภาพ กลิ่นที่เฉพาะตัว พกง่ายใช้สะดวกและราคาที่ย่อมเยา กลายเป็นไอเทมที่ทุกเพศทุกวัยควรมีติดในกระเป๋า ตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปี ยาดมโป๊ยเซียนยังคงรักษาคุณภาพและจิตวิญญาณของผู้ก่อตั้ง โดยในยุคของดอกเตอร์ณัฐพงษ์ ลาภบุญทรัพย์ ที่ให้ความสำคัญทางด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมสมุนไพรไทย และมาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่ให้ความสำคัญทางด้านผลิตภัณฑ์เป็นจำนวนมาก เพื่อรับรองผู้บริโภคทั้งในและนอกประเทศ นอกจากยอดขายในประเทศจะมีการเติบโตสูงแล้ว ยอดขายต่างประเทศก็จะมีแนวโน้มขยายสูงเช่นกัน ด้วยพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวมักจะซื้อยาดมกลับไปเป็นของฝาก และการซื้อซ้ำจากผู้ที่เดินทางไปยังประเทศและชื่นชอบสมุนไพรไทยเป็นพิเศษ ด้วยจุดแข็งของยาดมโป๊ยเซียนจากกลิ่นที่เฉพาะตัว พกง่ายใช้สะดวกและราคาย่อมเยา จึงทำให้เป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยโปรโมทวัฒนธรรมไทย กระแสความนิยมของยาดมไทย โดยเฉพาะยาดมโป๊ยเซียน ยังขับเคลื่อนไปด้วยกับพฤติกรรมของกลุ่ม Repeat Purchase หรือกลุ่ม Heavy User และยังประกอบไปด้วยกับกระแสซอฟต์พาวเวอร์กรณีเจนนี่blackpink จึงทำให้มีคนรุ่นใหม่หันมาสนใจกับยาดมมากยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่มักจะซื้อยาดมกลับไปเป็นของฝาก แม้การตลาดจะมีการแข่งขันสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่นี่ค่ะคือโอกาสมากกว่าความเสี่ยง เพราะการเติบโตของผู้เล่นในตลาดจะช่วยยกระดับของภาพลักษณ์สมุนไพรไทยทั้งอุตสาหกรรม และยังเปิดโอกาสให้มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้าสู่ตลาด อย่างกลิ่นที่เฉพาะตัวหรือแพ็กเกจจิ้งที่ทันสมัย และยังส่งเสริมให้เกิดภาพลักษณ์ของสมุนไพรไทยให้เป็นที่นิยมในระดับสากล นอกจากจะสำเร็จในเชิงยอดขายแล้ว โป๊ยเซียนยังสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาสมุนไพรไทยที่มีศักยภาพในการสร้างเศรษฐกิจอย่างแท้จริง โดยเฉพาะพืชในเขตร้อนชื้นอย่างประเทศไทยที่จะไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบกันได้ง่าย ดังนั้นการส่งเสริมสมุนไพรไทยให้เข้าสู่ตลาดโลกจึงควรเป็นพันธกิจของภาครัฐในฐานะซอฟต์พาวเวอร์อันล้ำค่า ยาดมโป๊ยเซียนไม่ได้เป็นแค่ยาดมที่ควรติดในกระเป๋า แต่มันคือประวัติศาสตร์ ความมุ่งมั่น และคุณภาพที่คนไทยภาคภูมิใจ